โอ้ยจะพายเรือเนาะ พายเรือจริงเนาะ
นี่ครับพี่น้องก็ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่นะครับมาเบิ่งผลงานนะครับของเรา
ออกไปไทยเอาปลา
บาทหนึ่งก็ได้หลาย มาเบิ่งผลงานกันนะพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ ปลาส่วนมากเป็นปลาตะเพียนเนาะพ่อเนาะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะครับไหลก็ได้บาทละ3บาทละ4ปลาอย่างนั้นตัวยาวๆนั่นพ่อนะ
ปลาจอก
ปลาจอกเนาะ
จอกตัวนี้เอา
โอ้ยครับใช้ได้เมื่อกี้นี่ได้หลายบ่นี่เหมือนกัน
ได้สามมั้งหั่น
ได้3ตัวที่อยู่ในหม้องนี่เนาะ มองจากเส้นพ่อ
ห้อง8 เส้น
8 เส้นครับพี่น้อง ปลาตัวใส่สวยอยู่นะครับ
ส่วนมากปลาตะเพียน
ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนเป็นนะครับ ได้โดนเติมนะครับนี่ก็ได้ พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ครับ
พอได้อยู่ได้กินครับอีสานบ้านเฮาครับผมการหาอยู่หากินแต่พุ่นละตะปุตะปูกันเนาะ มันก็คือสิหามาตั้งหลายปีแล้วพ่อเนาะ
หาหลายปีแล้ววิถีชาวบ้าน ประจำ
<laughs> หาประจำเนาะบ่มีแนวไปเนาะหาอยู่หากินไป
ยุคโควิดนี่ที่ละ
นี่แหล้ว <laughs> แม่นพ่อแม่นนี่ครับ
ยุคโควิดไปใช้บ่ได้หรอก
พ่อได้กินนะครับพี่น้องอันนี้ ส่วนหนึ่งเนาะเอาขึ้นมาแล้วนะครับอยู่ในถัง ในถังก็มีในเรือก็มีนะครับผมกำลังเก็บมานะพี่น้อง โอ้ปลากุมก็ได้ตัวนี้
ปลากุมก็มี
ปลากุมใหญ่พี่น้องปลากุมใหญ่ โอ้ ถือมอง8 เส้นบ่ธรรมดา
ว่านปลาจอกปลาจอกแบบนี้เมื่อวานนี่มีแต่ตัวใหญ่
นี่ปลาจอก นี่เอาปลาจอกพี่น้องเบิ่งปลาจอกตัวใหญ่ตัวงามเนาะนี่ครับ ปลาจอกก็ได้นะครับส่วนมากจะเป็นปลาจอกกับปลาตะเพียนพี่น้องนี่
จอกกับตะเพียน
เป็นปลาแม่น้ำธรรมชาติครับลำน้ำซี่
ปลาจอกโอ้ยจะได้มาเห็นหมู่บ้านเนาะพะเนี่ย
น้ำซี่เด้อพ่อเนาะแม่นบ่ ลำซี่ครับลำน้ำชีนะครับผม นี่ครับโอ้ก็ได้หลายอยู่ประมาณ6 7 8 โลพุ่นละมั้งนี่ไม่สิหลายกว่านั้น <laughs>
เมียบ้านแล้ว
นี่ครับพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะบ่แม่นน้อยๆครับเครื่องลังก็สิห้วยสิบ่เกือบ10 โลพุ่นบ่
ไปได้โล10 โล
เนาะประมาณ10 โลเนาะพ่อเนาะ ครับได้ประมาณ10 โลนะพี่น้อง10 โล